ทางนี้ได้บ้าน
ทั้งละโงกทั้งปวกฟาน
จังละโงกจังปวกไฟวะน้องนึง
ทั้งละโงกพี่ปวก
ละโงกก่อนครับ
นี่เต็มเลย
จังไปเบิ่งเห็ดปวก
เบิ่งเห็ดปวกคนบาทนี่พวก
นี่นะครับ ย้ายไปทางคนอีกเยอะอ่ะเก็บ
ขาเพิ่นคือสิบ่ยาวบ่ได้เอาเม็ดใหญ่แล้วเนาะ บุ้ยคันว่าขาบ่ยาวคือยาวแท้
มีใหญ่อยู่น้องนึง
นี่ละ โอ้ตัวนี้บ่ยาว ดุดอยู่
สีแดงๆคือคนฝานนะครับ แถวนี้เป็นเกินเห็ดปวกฟานมันเกิน เต็มโพนอยู่นี่แน่กระบอกน้องนึง
มา ให้จังออกประหยัดแท้
เพราะว่า ว่าสิพาน้องนึงยางลัดขึ้นดงนะครับ
อู้ดอกนี่คือมาคือมาแท้ พุ่นน่ะ
เพราะว่าทางพระลานเพิ่นอยากกันนี้แน่
มันไม่ไหวเนี่ยแล้วเนาะ
แม่ จะเห็ดเพิ่งเขาแล้วก็
ผึ้งข้าวสีชมพ
ตัวนีู้กับเขาคือกันนะมีสีชมพูนำนะครับ